คุณรู้หรือไม่ว่านี่คืออะไร Pinky Promise
Yeah.
นี่คือลักษณะของการเกี่ยวก้อยทำสัญญา
A lot of a lot of a lot of
คำมั่นสัญญา
out there.
ของมนุษย์มักเปลี่ยนไปตามกาลเวลา
Whatever, whatever.
ตามสถานการณ์ บางครั้งเราสัญญาไว้กับใครบางคน แต่เราทำไม่ได้ หรือในบางครั้ง ใครสักคนหนึ่ง สัญญา
Okay,
ไว้กับเรา แต่เขาผิดสัญญา และนั่นทำให้เรารู้สึกผิดหวัง สับสน
Oh, okay. Um,
บางครั้งถึงกับเจ็บปวด
that's okay. Yeah. On my end,
แต่
something I think it's linked out.
พระคำสัญญาของพระเจ้า แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง พระองค์ไม่เคยเปลี่ยน
Okay.
พระองค์ไม่เคยผิดสัญญา พระสัญญา
I remember that.
ของพระเจ้าสัตย์ซื่อ มั่นคงและเชื่อถือได้ แม้ในวันที่เราอ่อนแอ เจ็บปวด แต่พระคำของพระองค์ เป็นแสงสว่างนำทางชีวิตของเราในทุกย่างก้าว ขอให้เราเชื่อและวางใจในพระคำสัญญาของพระเจ้า แล้วเราจะพบกับความสงบสุขในชีวิต เราจะไม่รู้สึกผิดหวัง เจ็บปวด กังวลกับความล้มเหลวในชีวิตของเรา หรือไม่คาดหวังจากผู้อื่น เพราะพระองค์เป็นที่พึ่งที่แท้จริง ทุกย่างก้าวของเราจะพบกับความรักและแสงสว่าง ขอให้เราเชื่อมั่นในพระคำสัญญา ในพระคำสัญญาที่พระเจ้ามีต่อคุณนะคะ